ลายังไม่มีก็เป็นหลังคาเล็กๆมาทำให้ชาวบ้านดู นะครับนำสิ่งที่ได้มาบอกที่เขาทำกันเรื่องของธรรมนูญเป็นอย่างไรอย่างไรหลายพื้นที่นะครับ ที่ให้มาผมก็พอผมไปรับมาผมก็มาฉายมาเปิดมาดูให้ชาวบ้านดูได้แลกเปลี่ยนกันว่านี่คือสิ่งดีๆที่หมู่บ้านอื่นๆเขาทำกัน นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็มีการจัดทำเวทีประชาคม หลายครั้งนะครับ เป็นเวทีย่อยตามจุดต่างๆของหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวทางผู้ช่วยยาท่านนี้จะได้ช่วยกันอธิบายนะครับผู้ช่วยยาแกก็จะคุยมันดีนะครับ <laughs> นี่ครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เป็นเวทีอย่างนี้ครับนี่คือเป็นของหมู่บ้านทั้งหมดนะครับนั่งคุยกันตามสถานที่ต่างๆบางที่เขาเลิกงาน 2 ทุ่มแล้วก็ไปจัดเวทีนั่งรอมาก็เชิญนั่งคุยแป๊บนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับพอหลังจากว่าเราตกลงแหละเราทำธรรมนูญก็เชิญหน่วยงานต่างๆเข้ามานะเช่น ตำรวจอย่างนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็น องค์กรแรกๆที่ต้องมาทำข้อตกลงกับเราต้องช่วยกันหน่อยประมาณนี้นะเชิญท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมาเลยนะครับมานั่งคุยตำรวจก็มานะครับเรื่องปัญหายาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆมันก็จะลดลงเพราะชาวบ้านก็ต้องการอย่างนี้นะครับ นี่ครับที่ว่าเวทีกลางคืนอย่างนี้ครับก็เป็นนั่งรอกัน นะครับจากเวทีผู้ช่วยยาแกก็เอาตู้ลำโพงอะไรเล็กๆน้อยๆไปตั้งเอารถเข็นน้ำไปตั้งรอมาก่อนจะไปบ้านมาคุยกันหน่อยสัก 20-30 นาทีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเวทีเด็กก็สำคัญครับทุกกลุ่มครับมานั่งคุยกันได้เนื้อหาได้ปัญหาได้แนวทางกันก่อนคือจริงๆแล้วปัญหานี่เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามีข้อมูลอยู่บ้าง นะครับเพราะว่าทำแผนชุมชนทำแผน พัฒนาหมู่บ้านมาหลายปีนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการทบทวนเอาจริงเอาจังกันเต็มที่หน่อยก็จัดเวทีให้เต็มที่เลยนะครับเวทีรวมเวทีกลุ่มเวทีเฉพาะอันนี้เวทีเฉพาะเด็กเด็กก็คิดอย่างไร บางเรื่องเรารู้จักเด็กครับเช่นพ่อแม่เสพยาเราก็รู้จักเด็กเราก็ไปช่วยกันนะครับ นี่ครับเชิญวิทยากรต่างๆมาร่วมอันนี้คือในหมู่บ้านนะครับใช้เต็นท์กลางแต่ก่อนมันไม่มีศาลานะครับ ไปเช่าเต็นท์มานะครับ นี่นะครับก็เป็นเวทีพูดคุยกันย้ำบ่อยๆนะครับให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันอย่างจริงจังมีคนจดครับลูกหลานเยาวชนนี่ครับเป็นเวทีที่ว่ากลางคืนนะครับเราไปจัดเวทีรอเก้าอี้ไปตั้งรอใครมาก็มานั่งคุยกันหน่อยนะครับ นี่เป็นกลางคืนประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับนี่จะมีเป็นจุดๆจุดไหนที่ไม่ค่อยมาแล้วก็จะไปนั่งรอประมาณนี้นะครับเพื่อให้ได้ปัญหาเพื่อให้ได้มีส่วนร่วมอย่างจริงจังอย่างนี้นะครับ ก็พาชาวบ้านกลุ่มหนึ่งแกนนำไปนั่งรอ20 คน 10 คนก็คุยกันได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นเวทีเล็กๆแบบนี้นะครับในหมู่บ้านของเรานะครับทีนี้ก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวมากยิ่งขึ้นให้มีเวทีหนึ่งที่สองคุยกันเรื่องอะไรเอาปัญหามาเล่าสู่กันฟังนะครับคนแก่คนเฒ่าก็มีส่วนร่วมนะครับ คุยกันแล้วเราได้อะไรบ้างปัญหามีอะไรบ้าง เราจะต้องแก้อย่างไรนะครับเราให้เสนอขึ้นมาเป็นเวทีที่ ไม่จำกัดเวลาครับแล้วก็เป็นเวทีที่ไม่ค่อยมีขั้นตอนเท่าไหร่ครับ ขอให้ได้ปัญหาแล้วขอให้ได้คนทำขอให้ได้แนวร่วมนะครับดีหมดเลยอย่างนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านอ้าวมันเคร่งเครียดมากนะก็ไปร่วมเลยครับเขื่อน ไปที่เขื่อนนู่นนะครับไอ้ท่ากระบาดนะครับ ที่น้ำตกปางสีดานะครับ มีดีก็คือหลอกคนไปได้ <laughs> คนไปเยอะ ดีกันนึงคือหนีกลับบ้านไม่ได้ครับเพราะเราเหมารถไปแล้วนะครับต้องกลับพร้อมกันมันก็ได้เนื้อหาเยอะนะครับ ได้มติเป็นที่ชัดว่าเอาละเราทำนำแน่ทำธรรมนูญแน่ขับเคลื่อนแน่นะครับ ก็เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นสักขีพยานหน่อยคุยกันหน่อยนะเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะหมวดสังคมเนี่ยตำรวจจะทำอะไรได้บ้างตามที่ชาวบ้านเสนอแต่ตำรวจก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่หรอกหรือว่ามาขู่ก็ยังดีนะครับ อย่างนี้นะครับ ตำรวจเขาร่วมกับเราแล้วนะปัญหาบางปัญหานะครับมันก็จะแก้ได้ เวทีนี้แต่ว่าทุกๆเวทีท่านรองนายแพทย์ท่านจะมีส่วนร่วมเกือบทุกเวทีนะครับอย่างนี้ท่านรองนายแพทย์ก็จะเชิญเราเชิญท่านมาท่านก็จะแลกเปลี่ยนให้ชาวบ้านได้คุย นะครับทางคุณหมอทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทางโรงเรียนทุกส่วนนะครับแล้วก็อันนี้ก็ไปใช้เวทีที่โรงเรียนศรีรานุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมอยู่ติดภูเขานะครับก็ชาวบ้านไปก็ขอใช้ห้องประชุมก็คุณครูก็เลี้ยงกาแฟอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ ครับแล้วก็เลี้ยงข้าวด้วยอย่างนี้แล้วก็คุณครูก็มีส่วนร่วมก็ดีใจใหญ่ชาวบ้านมาเยี่ยม นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเวทีที่ท่านรองผู้ว่ามานะครับมาทำข้อตกลงในหมู่บ้านนะครับ มาร่วมกิจกรรมแล้วก็เราก็ประกาศใช้ธรรมนูญตั้งแต่บัดนั้นมานะครับมีทุกส่วนนะครับมาร่วม อันนี้ก็เป็นธรรมนูญซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดี ของหมู่บ้านแต่สิ่งที่ไม่ได้ละเลยก็คือ ชาวบ้านเสนออะไรก็พอผมก็จะโจทย์ใส่ ในข้อตกลงทั้งหมด ก่อนจะตัดของใครออกเราก็จะถามก่อนว่า มันตรงกันไหมถ้าปรับเปลี่ยนถ้ามันตรงกันเราก็ตัดได้กระชับเข้ามานะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับผมก็ มันก็มีการปรับปรุงบ้างนะครับก็ให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นเช่นหมวดหนึ่ง มี20ข้อเรา กรรมการหมวดนี้จะทำได้กี่ข้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับหมวดนี้หมวดคุณธรรมจริยธรรมท่านพ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้จะทำได้กี่เรื่องปีนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำหนดเอาแค่7ข้อพอหมวดนี้นะครับหมวดคุณธรรมจริยธรรม โครงการต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็จะหมวดต่อไปอย่างนี้นะครับหมวดที่3สังคมดีกรรมการ จะทำได้กี่ข้อจาก10กว่าข้อ ปีนี้หรือว่าช่วงนี้เอาสัก6ข้ออย่างนี้นะครับก็เอาแค่6ข้อก่อนค่อยทำเรื่องอื่นต่อไปที่เอาประเด็นที่สำคัญสำคัญแล้วผู้รับผิดชอบก็ต้องไปทำนะ ส่วนมากก็จะได้ทำกันเกือบทุกหมวดนะครับอย่างนี้นะครับ พวกกีฬาอะไรพวกนี้เราทำอยู่แล้วในหมู่บ้านไม่มีสนามกีฬานะครับ ไม่มีสนามกีฬานี่ถ้านาใครเสร็จก่อนก็เอารถไถไปปรับเลยครับ นี่ครับปรับนา ที่นาผู้ช่วยยานะครับปีนี้ก็ปรับเสร็จก็ทำแข่งกีฬาเลยก็ให้เด็กได้แข่งขันกันก็มากันเกือบทุกหมู่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นอย่างโครงการนี้ก็โครงการดีนะครับเด็กก็มามีส่วนร่วมมากเลยโดยกฎ ดูแลความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านดูแลกันเองนะครับก็ทำที่ถนนนี่แหละรถมาก็ได้สาธิตดูแล กันเลยนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้อย่างกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเด่นปีนี้ได้ทำข้อตกลงร่วมกับปตท.ปลูกป่า 2,000 กว่าไร่บนภูเขานี่ครับซึ่งเราก็ได้เชิญหน่วยงานมาฟัง ถ้าทำได้ก็ทำเลยนะครับก็มีผู้รับผิดชอบแต่ละฝ่ายนะครับ หมวดศึกษาอย่างนี้ครับทุกคนต้องเรียนครับถ้าไม่จบก็ต้องไปเรียนกศน.ก็ตามกันฝ่ายนี้ก็ต้องตามกันหน่อยดูแลกันหน่อยบางทีไม่รู้ข้อมูลอะไรก็ช่วยกันนะครับ นี่ครับ <coughs> เยาวชนก็ เข้าค่ายครับ ช่วงทำนาก็ไปดำนาได้ สอนกันเรียนรู้วิถีชีวิตไทยๆนะครับ คนมีความสามารถหน่อยก็เชิญไปจัดรายการวิทยุด้วย เป็นวิทยุหลักของจังหวัดเลยนะครับ นี้นะครับหมวดเศรษฐกิจกับหมวดเศรษฐกิจพอเพียงแยกกันออก คนละหมวดนะครับหมวดนี้ก็ทำได้ช่วยกันนะครับหมวด เศรษฐกิจพอเพียง อย่างนี้นะครับก็ให้ปฏิบัติจริงจังแล้วก็น้อมนำมาใช้อย่างจริงจังวันนี้ก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงโครงการอย่างนี้นะครับก็มีผู้รับผิดชอบชัดเจน คุ้มครองผู้บริโภคอย่างนี้นะครับแต่ละขายใครทำอะไรได้บ้างคุ้มครองบริโภคเนี่ยมันทำงานยากนิดนึงลดกับข้าว เข้ามาเราทีเราก็ ลดความขัดแย้งเอาแค่4เรื่องก่อนทำให้ชาวบ้านเข้าใจก่อนก็แล้วกัน นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ เราทำงานไปด้วยก็ต้องไม่ให้ขัดแย้งกับใครไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าขัดแย้งก็ต้องรีบชี้แจงหาคนที่พอไปคุยได้ให้สร้างความเข้าใจให้จบอย่าให้ขัดแย้งกันเพราะเราอยู่ในหมู่บ้านอย่างน้อยๆก็ 70-80 ปีต้องอยู่ร่วมกันไม่กระทบกระทั่งกันนะครับ ครับก็เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ อย่างนี้ทำแผนชุมชนอย่างนี้นะครับทำแผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชนโครงการนี้ท่านผู้ว่าสานิตท่านให้ความสำคัญท่านมานั่งดูเลยนะครับ มานั่งดูว่าคิดยังไงกันหมู่บ้านนี้ ทำอะไรกันนะครับก็มันก็ได้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นเงินเป็นทองแต่ว่าก็ได้รับความชื่นชมก็พอใจแล้วนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ อย่างนี้ครับเยาวชนก็เป็นขั้นเยาวชนหมู่ที่นี่หมู่บ้านนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่6แล้วนะครับ ที่ช่วยหมู่บ้านทำงานนะครับ อย่างนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพยายามที่จะให้การเปลี่ยนแปลง ในทางที่ ไม่ดีให้ช้าลงเช่นเรื่อง วัตถุนิยมอะไรพวกนี้นะครับก็พยายามที่จะไม่ให้เข้ามาไวเวลาประชุมก็อย่างนี้นะครับก็จะมีทีมอาสาสมัคร เป็นอสม.มาช่วยกันวัดรอบเอวมาดูตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้คนแก่ให้คนป่วยเรื้อรังดูแลกันคือทุกคนช่วยกันทำงานนะครับ เวลาประชุมประจำเดือนก็มาช่วยกัน นี่คือสุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งดีงามที่เรา ทำไว้ให้กับลูกหลานนะครับเป็นมรดกที่ล้ำค่า ของหมู่บ้านชุมชนของเราก็เป็นคณะทำงาน ต่างๆนะครับก็เป็นเป้าหมาย ของสุขภาพบ้านคลองอาราง ที่สำคัญก็คือว่าให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีมีความสุขเพราะว่าเวลาไปทำลงพื้นที่ถามชาวบ้านคำเดียวครับชาวบ้านต้องการอะไรทุกคนอยากมีความสุข งั้นทุกคนคิดมาความสุขของท่านคืออะไร ทุกคนก็คิดมามันก็มาแตกออกเป็นธรรมนูญถึง12หมวดด้วยกัน นะครับแล้วก็เมื่อได้ธรรมนูญแล้ว ธรรมนูญหรือว่าข้อตกลงร่วมกันเนี่ย ทุกคนก็ต้องช่วยกันทำนะครับไม่ได้ส่งให้ใครทำ เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านของผมนะครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะครับท่านครับแล้วเราคือวันนี้ก็มีเชิญท่านคุณพ่อมาด้วยที่ ดูแลพวกสมุนไพร นะครับที่เห็นว่าได้ฉายให้ดูแล้วที่อบต.นะครับ เป็น ดูแลแล้วก็เมื่อไวๆนี้จังหวัดแพร่มานะครับคุณหมอ แพร่หรือ พิจิตรดูโทรทัศน์แล้วมาขอสูตรสมุนไพรจากนู่นขี่รถมานี่เลยนะ <laughs> ผมก็ดูโทรทัศน์มา ใช่ที่ฉายให้ดูเมื่อเช้าครับแล้วก็มาดูแล้ววันนั้นก็มี ผู้สื่อข่าวที่มาทำสกู๊ปแหละครับก็โทรมาขอสูตรบอกว่าแม่ป่วยอยู่แต่วันนั้นไม่ได้มีโอกาสได้คุย คนที่มาทำสกู๊ปวันนั้นนะครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้พูดคุยสอบถามกันนะครับ
ถ้ายังไม่สอบถามนี่ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งผู้ใหญ่พัฒนาแกจะเล่าให้ฟังว่า